ใส่อีหนูห้องหนูอยู่ใส่ลูกฟ้านมอยู่ใส่ อ่ะสวัสดีค่ะ นาริตาหันมาสวัสดีแม่แม่ก่อนค่ะลูกสวัสดีค่ะ อ่ะทูจ้าก่อนค่ะทูจ้าก่อน อ่ะสวัสดีค่ะก่อนมันจะแท่งตาเด้ อ่ะตรงนี้อ่ะตรงนี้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  กดตรงนี้ค่ะลูกกดที่ป้าบอกป้าบอกหนูกดยังไงเมื่อคืน อุ้ยเก่งมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะมาพอกันกับป้าแจ๋วกับน้องนาริตาคือเก่าคือเดิมนะคะ ตาเอ วันนี้มาในอะไรคะ เสื้อสีเหลืองค่ะ คุณป้ากับคุณหลานเสื้อเหลืองเหมือนกันเลย อ่ะกดดูค่ะกดดู กดดูค่ะนาริตากดเป็นไหมกดให้ป้าดูหน่อย กดให้ป้าดูหน่อยกดยังไงคะกดค่ะกดกด กดค่ะ อู้ยเก่งมากเลย เก่งจังเลยค่ะ จ้า กดค่ะกด น้องเพิ่งตื่นค่ะนาริตะเพิ่งตื่นนอน กดค่ะลูกกด กดให้ป้าดูสิคะจะกดยังไงคะ วันนี้ไม่ได้มัดผมค่ะวันนี้มาส่งนี่เลย มาส่งมารุโกะจังเลยค่ะ นาริตาหูมาหนีสองหมื่นแล้วค่ะนอนนั่น นอนแต่เป็นเว้นค่ะนอนแต่หัวค่ำตั้งแต่สามทุ่ม สามทุ่มหอดหกโมงเช้ามื้อเช้าเนี่ยกะ กันเนาะตื่นหกโมงเช้าค่ะมื้อเช้าเนี่ย อู้เก่งมากค่ะปรบมือค่ะปรบมือปรบมือปรบมือเก่งจังเลยอ่ะหนูกดดูกดกดกดค่ะกดกดกดยังไงคะ กดดูหน่อยค่ะเอา กดดู ฮัลโหลแม่แพรวฮัลโหลจ้า ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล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 เอากดค่ะกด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  กดดูค่ะกดดู กดดู อ่ะกดดูกดตรงนี้ค่ะกดตรงนี้ กดตรงนี้กดอ่ะกดดู นี่ตากดดูกดให้ป้าดู กดค่ะกด อู้ อุ้ยเก่งมากเลย เก่งมากเลย เก่งมากเลยค่ะ <laughs> วันนี้คุณลุงกับบอยู่ค่ะคุณลุงไปส่งลงสีให้ลูกค้าแล้วค่ะวันนี้คุณลุงหนูก็ไม่อยู่นะคะ ปานลงไปใส่ลูกไม่ตาเอาปานลงไปใส่ กินอีกบ่บ่อิ่ม รู้สึกกินนมอีกบ่ลูก เอากิน นอนดีบ่ นอนดีบ่ มันป่าเอานอน นี่กินนมโชว์เลยค่ะ <laughs> กินเลยค่ะกินเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ อย่างลูก อย่างไหน ฮะบ๊ายบายอะไรคะ ของใครคะ ใช่ของนาริตาจังไหมคะ ใช่ไหมคะ นาริตาอยู่ไหนนาริตาอยู่ไหน นาริตาจังอยู่ไหนคะ หนูฝาขวดนมหนูไปใส่ลูก ฝานมหนูเอาไปใส่ กิน กินให้มันหมดเลยค่ะ กินให้มันหมดเลยค่ะจะได้เอาขวดไปล้างค่ะกินเลยค่ะ กินให้มันหมดค่ะ <laughs> กินให้มันหมดเลยค่ะคุณหนูจังคุณหนูมารุโกะจัง ใช่ไหมคะคนสวยของป้า สาวคนหู สาวคนหู คนสวยของป้าเทิงสวยเทิงหู อืม อืม <laughs> นอนเล่นเสย มื้อนี้ก็มาอัดคลิปให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะป้าแจ๋วกับน้องก็บ่มีหยังมื้อนี้ <laughs> เหมือนเดิมค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับช่างค่ะช่างลงสีก็อยู่เต็มเฮือน อยู่กับช่างลงสีค่ะเพราะว่าคุณลุงก็ไม่อยู่คุณตาก้านก็ไม่อยู่ค่ะ หนูอยู่กับช่างเต็มบ้านเลยค่ะ <laughs> น้องเพิ่งตื่นอัน กินเขาวแล้วแล้วค่ะกินเขาวก็แล้วแล้วแล้วก็กินเขาวกินนมเนาะค่ะ แต่ว่าอาบน้ำป้าแจ๋วอาบให้น้ำให้อาบน้ำให้น้องมื้อละสองเทื่อตอนเช้าแล้วก็ตอนแลงค่ะกินเลยค่ะลูกกินเลยค่ะ เอานั่งถ่ายเดี๋ยวป้าไปเอาทิชชู่มาให้ หนูจะเฮ็ดโทรศัพท์ป้าเด้ออันนี้ของหนูนะ เดี๋ยวป้าไปหาทิชชู่มาให้ค่ะแป๊บนึง ทิชชู่ทิชชู่ กระดาษทิชชู่เปียกไปใส่เบิดหนอ อิ่มแล้วบ่บานลูก หนูหนูหนู <laughs> มาป่าเช็ดก่อนมาป่าเช็ดให้ ยังตีดังหนูเนี่ยมึง ไปแล้วค่ะมันไปแล้วไปแล้ว ยังหนูน่ะ ยังปิวไปนะฮะ ไม่ให้ป่าเช็ดให้ได้ไหมอุ้ยอะไรคะ อะไรคะมาป้าเช็ดให้ก่อนค่ะ เช็ดให้ก่อนค่ะ มา อืม จ้า <laughs> คนสวยอารมณ์ดีบ่ได้มัดผมให้เลยเหมือนเนี่ย หนูหนูลงเขาป่าลูกจะเล่นมันสกปรกเบิ่งป่าออกข้างนอก เอาไปข้างนอกดีกว่าค่ะ หนูจ๋า หนูจ๋า มาเด้อ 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 สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ไปดูนาริตะจังดีกว่า หนู นาริตะ นาริตะหันหน้ามาหาป้าค่ะลูก ใครจะหันหน้ามาหาป้ายกมือขึ้น จ้าเอ๋ หืมอย่างลูกหืม คุณลุงหนูมาหรือยังคะ นาริตาคุณลุงหนูมาหรือยัง คุณลุงมาแล้วบ่เนาะคุณลุงเนาะ ลุงนาริตามาแล้วบ่เนาะเอามาละลา มาลาคุณแม่คุณพ่อก่อนค่ะ นาริตะ หนูจ๋า ที่หนูจ๋า หนู ค่ะสำหรับคลิปนี้นาริตากับป้าแจ๋วกะลาไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ยิ้มค่ะลูกยิ้มบ๊ายบายแม่แม่ก่อนค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายไปก่อนนะคะ